สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้เราอยู่กับช่องท่านปิน ZEGOGA กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมกลับมาทางเรียนนะครับมอมแมมนิดหนึ่งนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวนาฬิการุ่น Q12 Pro นะครับ ผมสั่งมาจากช้อปปี้นะครับ นี่เวลาพอเราเสร็จปุ๊บนะครับได้กล่องมาก็แกะนะฮะนี่แล้วกล่องก็จะหน้าตาอย่างนี้นะครับ วิธีแกะนะครับจับตรงนี้อย่างนี้แล้วก็ดึงนะครับเชียง พอได้มาก็จะมีของประมาณนี้ครับนี่ไขควงครับเอาไว้ใส่ซิมนะครับ และนี่ก็จะเป็นสายชาร์จนะครับสายชาร์จ และแกะไปดูทีละชิ้นกันเลยและนี่คือสิ่งสำคัญที่สุดเลยครับนาฬิกาของเรานั่นเองครับ นี่ แล้วเขาก็จะมีใบอะไรมาให้นี่ฮะใบนี้ก็คือจะมี ทางร้านเขาบอกว่ามีสีชมพูกับสีฟ้านะผู้ชายกับผู้หญิงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันทีละขั้นตอนช้าๆครับอย่างแรกเลยครับใส่ชาร์จวิธีชาร์จก็คือนะครับนี่มันจะเป็นแม่เหล็กนะครับถ้าเราใส่ถูกนะครับมันจะดูดนี้แต่ว่าถ้าเราใส่ผิดนะฮะมันจะไม่ดูดนะมันจะไม่ดูดเลย นี่อย่างนี้นะ วิธีเปิดนะครับก็คือกดนี้ค้างนะแล้วก็เปิดมาเดี๋ยวเรามาดูเมนูที่อยู่ในเครื่องกันนะครับ เราเตรียมโทรศัพท์เอาไว้หนึ่งเครื่องเพราะมันมีการโทรด้วยนะครับของ นี่ฮะคืออย่างแรกเลยครับปัดขึ้นอย่างนี้นะปัดขึ้น นี่ฮะอย่างแรกก็จะมีรายชื่อนะครับที่เราเมมไว้นะครับเราต้องไปเมมก่อนนะครับ เดี๋ยว แล้วก็อย่างที่สองนะครับก็จะมีเป็น ถ่ายรูปนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูตอนท้ายคลิปนะ และต่อไปก็จะเป็นรูปภาพที่เราถ่ายรูปเอาไว้นะครับ และความเร็วในการเรียนรู้ครับเป็นเกมคิดเลขแล้วก็ไมโครแชทครับเดี๋ยวผมจะลองโทรให้ดูก่อนเลยนะครับครั้งแรก จึ๊บ จึ๊บจึ๊บ ไมโครแชทนะครับก็คือเราต้องโหลดแอปมานะครับถึงจะใช้ได้นะครับ เดี๋ยวผมบอกท้ายคลิปนะว่าเป็นแอปอะไร นี่ถ้าเราเมมไปแล้วครับมันจะมีตรงโทรศัพท์ครับถ้าเราไม่ได้เมมมันก็สามารถโทรหาเพื่อนได้อะไรได้อย่างนี้นะครับ เราจะโทรหาครอบครัวนะครับเราก็กดไปตรงคำว่า รายชื่อนะครับแล้วไปนะครับที่เราเมมเอาไว้แล้วมันก็ต้องมาอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดโทรเลยนะครับ กดโทรเดี๋ยวจะกล้องเล็งที่โทรศัพท์ได้ครับ เล็งนะ นี่ครับ มันก็จะขึ้นมาแล้วนะครับนี่ ฮะเดี๋ยวกดวางก่อนเดี๋ยวเปลืองเงินค่ะ ตัวเบอร์จะโทรจากโทรศัพท์เข้านาฬิกานะครับ แล้วก็เข้าไปที่โทรศัพท์นะครับ สมมติแบบ พ่อแม่โทรมาอะไรอย่างนี้นะครับ นี่ครับกดโทรเลยนะครับ dtac หรือ AIS dtac เวลาโทรนะครับดูเล็งที่นาฬิกาเนี่ยมันก็จะขึ้นเป็นอย่างนี้ครับ กดเลื่อน เพื่อรับสายนะ นี่ฮะเวลาพูดมันก็จะดังอย่างนี้นะครับ โอเคเดี๋ยววางก่อนนะครับ สรุปนะผมให้เป็นประมาณ10เต็ม ผมให้ประมาณ8เต็ม10นะครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยชอบตรงกล้องนะ มันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ ก็งั้นนะตามราคาครับ200กว่าบาทนะครับ ราคานี้ซื้อได้ที่ช้อปปี้นะครับ และก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับช่องท่านปิน ZEGOGA กันอีกเช่นเคยนะครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ